สวัสดีค่ะพบกับพวกเราแล้วในรายการ Gossip มาเมาส์ค่ะซึ่งหัวข้อรายการที่เราจะมาเมาส์กันในวันนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าแซ่บมากพริกที่ว่าเด็ดก็สู้กระแสการมาแรงของเพลงเพลงนี้ไม่ไหวเลยค่ะเป็นเพลงที่ทุกคนจะต้องเคยได้ยินกันมาก่อนอยู่แล้วแน่นอนเป็นเพลงที่แซ่บที่ทุกคนก็เคยฟังนะคะเราไปฟังกันเลยค่ะค่ะทีมงานเปิดค่ะมาก่อนเพลงค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยที่เป็นประชาธิปไตย และมีกษัตริย์เป็นประมุขมุกมุก
เราคนไทยแสดงถึงความเป็นไทย จงภูมิใจในชาติบ้านเมืองของเรา ใช้ชีวิตให้มันสนุกสุดเหวี่ยง แต่ไม่เกี่ยงที่จะทำตามกฎเกณฑ์
ประเพณีวิถีชีวิตต่างกัน อยู่ด้วยกันได้ในสังคมแห่งนี้
แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือวัฒนธรรมในระบอบประชาธิปไตยไตไต
วัฒนธรรมในทางการเมือง คือมีส่วนร่วมตื่นตัวรู้เท่าทัน ทำให้อยากให้เรามีอินเทอร์เน็ต แล้วหันมาเช็คข่าวสารบ้านเมือง
ถ้าเธอลองคิดสักนิดไม่ยอมรับฟังข่าวสารอะไร ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปก็คงเสียใจที่ไม่ฟังกัน
เหนื่อยเนาะค่ะก็คือเพลงเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้ก็คือเมามันมากก็คือแบบเพลงจบแล้วก็คือเหนื่อยเลยลืมไปว่าเพลงจบแล้วเต้นสนุกมากเลยค่ะก็คือคิดว่าแบบตอนนี้เสียงเพลงก็คือติดหูไปหมดเลยค่ะคิดว่ายังเปิดอยู่ด้วยซ้ำใช่ค่ะเป็นเพลงที่ดีเพลงนึงเลยนะคะเป็นเพลงแบบให้ความรู้นะคะเรื่องประชาธิปไตยของบ้านเราวัฒนธรรมด้วยนะคะคือสามารถออกกำลังกายกับคนในบ้านได้เลยค่ะชวนที่บ้านออกกำลังกายด้วยกันเพลงดีได้เลยค่ะค่ะก็สำหรับผู้ชมคนไหนนะคะที่สามารถเปิดเพลงแบบเต็มๆได้ก็ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะทีมงานใส่ไว้ตรงนี้นะคะไปเปิดฟังได้นะคะใช่ค่ะแล้วเราจะมีความสุขไปด้วยกันอย่างชีวิตที่สดใสสำหรับ Gossip มาเมาวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ